สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเรานะคะ จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนี่เลยค่ะ เครื่องบดยาในสมัยโบราณนั่นเองค่ะหรือเรียกว่ารางบดยาในสมัยโบราณในสมัยก่อนนะคะ เวลาคนทำยาเนี่ยเขาจะใช้วิธีการตำด้วยครกบดด้วยมือใช้เครื่องบดที่บดเขาเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนหินใหญ่ๆกลมๆนะคะ ทุกคนแล้วก็มีแท่นเขาเรียกว่าแท่นหิน วางอยู่แล้วก็ใช้วิธีเนี่ยค่ะ จับหมุนไปมาหมุนไปมาแบบนี้นะคะนี่ทำแบบนี้หมุนไปมาหมุนไปมา และก็มีวิธีการทำยาโดยการใช้ครกนะคะทุกคนตำยาให้ละเอียดให้เป็นผง หลังจากนั้นนะคะก็จะมีวิธีการทำให้มันง่ายขึ้น เพราะว่าการทำแบบนั้นมันทำให้เหนื่อยมาก แรงเราจะต้องใช้ไปกับการบดยาจำนวนมาก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบดยาแบบน้อยๆ มันต้องใช้เวลาเขาเรียกว่าต้องใช้ยาในปริมาณที่มาก และยิ่งใช้มากอย่างน้อยๆก็มีปัญหาใช่ไหมคะทุกคน ก็คือแค่บดใช้นิดๆหน่อยๆมันอาจจะใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราต้องการยาในปริมาณเยอะๆเนี่ย เป็นเรื่องเลยค่ะทุกคนถ้าใช้บดแบบนั้นหรือตำแบบนั้นตายแน่เลยเพราะว่า มันหนักหนาสาหัสมากมันเหนื่อยมากๆ ดังนั้นนะคะเขาเรียกว่าเป็นเครื่องอะไรเขาบอกว่าเครื่องบดยาโบราณ อันนี้เป็นเครื่องบดยาโบราณ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาโบราณในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ โดยมีการนี่ค่ะทุกคนมันจะมีรางบดยาเนี่ยสีดำๆนี่นะคะเนี่ยข้างล่างเนี่ยนี่อันนี้นะคะเขาเป็นรางบดยาทุกคนทำจากเหล็กทั้งตัว มันรางบดยาแบบนี้ในสมัยก่อนมีหลากหลายแบบมาก คือจะมี ขนาดหลากหลายขนาดมากขนาดเล็กขนาดใหญ่มีหลายขนาดมากๆ แต่ทำด้วยเหล็กทั้งตัวนะคะทุกคนทำด้วยเหล็กทั้งตัว เวลาใช้ก็จะใช้วิธีการนั่งกับพื้นนี่แหละค่ะ แล้วล้างแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่า เป็นที่จับอยู่นะคะ แล้วก็จะล้างเงี้ยค่ะเนี่ยใช้วิธีการเนี่ยค่ะโยกไปโยกมาอยู่กับพื้นนะคะ ทุกคนคือต้องคุกเข่าหรือว่านั่งอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะ แล้วทำแบบนี้ตลอดเลย แล้วทีนี้คนไทยเนี่ยคนจีนในสมัยก่อนเขาบอกว่าการบดยาแบบนี้คนจีนเขาไม่ได้ทำแบบคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เท้าทุกคนใช้เท้าสองข้างเนี่ยลากไปลากมาเพื่อบดยา เพราะว่ายาที่เขาบดเนี่ยเป็นพวก เปลือกไม้เนื้อแข็งๆทุกคน เปลือกไม้พวกไม้ต่างๆ หรือว่าเป็นพวก ใบไม้อะไรก็ตามแต่ถ้าเป็นเปลือกไม้เป็นอะไรใช้มือบดนะมันไม่ไหวทุกคนเพราะมันเหนื่อย คนจีนเขาเลยใช้วิธีการใช้เท้าเนี่ยนะคะดันไปดันมาดันมาดันไปแบบนี้ แต่เพราะว่า พอมาทำที่ประเทศไทย คนไทยเขาถือมาก เขาบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้นะ เราจะมาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะยาเนี่ยเป็นของสูง เราจะมาใช้เท้าทำไม่ได้ คนไทยก็ต้องนี่ค่ะทุกคน ใช้มือทำแบบนี้ จนแบบว่า เขาก็มีการคิดค้นเป็นภูมิปัญญาชาวไทยที่บอกว่าเฮ้อ ทำแบบนั้นมันเหนื่อยนะ เพราะว่าไม้เนื้อแข็งเนี่ย กว่าจะหั่นกว่าจะสับกว่าจะบดได้แต่ละอย่างนะโอ้โหมันใช้เวลานานมากๆ และกว่าจะได้อย่างละนิดละหน่อยนะโอ้ยใช้เวลายาวนานดังนั้นนี่เลยภูมิปัญญานี้ที่เขาทำก็คือ มีการต่อไม้ทุกคนรางเหล็กข้างล่างก็จะเป็นรางเหล็กเหมือนเดิมทุกคน แต่เป็นการใช้ไม้เพื่อทุ่นแรงทุกคนเห็นไหมคะนี่มันจะมีที่จับอยู่ตรงนี้ค่ะนี่นะคะคนก็จะจับโยกเนี่ยค่ะโยกไปโยกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะเบาแรงขึ้นทุกคน แต่อันเนี้ยเราโยกไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องทำล็อกไว้ เพราะว่าบางคนบางทีคนเข้ามาพิพิธภัณฑ์นะคะบางคนก็มาโยกเล่น พอมาโยกเล่นปุ๊บเหล็กรางเหล็กมันก็หลุด พอหลุดปุ๊บแล้วคนพื้นก็จะเสียหายหมดตู้เตอร์แถวนี้ก็จะกระจัดกระจายไปหมด ดังนั้นเนี่ยเราก็ถึงต้องล็อกไว้นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเรามีของโบราณของเขาเรียกว่าเครื่องมือที่ทำยาจำนวนมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นรางเหล็กอันเล็กอันใหญ่หลากหลายแบบที่บดยาแบบกลมๆใหญ่ๆเป็นแท่งหินใหญ่ๆขนาดเล็กขนาดใหญ่มีเยอะหม้อต้มยาครกตำยาครกบดยาโกงบดยามีดหั่นยาอันอย่างนี้ทุกคนโหมีดนี่อย่างนี้อย่างมีดใหญ่อย่างนี้ทุกคนหั่นยาขนาดใหญ่เป็นแท่ง เป็นแท่นจับเนี่ยโหทุกคนเรามีหลากหลายรูปแบบมาก ถ้าใครสนใจนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ และเราสัญญาว่าเราจะเปิดให้เข้าชมฟรีตลอดไปค่ะ ถ้าใครผ่านมาพิษณุโลกนะคะ ไม่รู้จะไปไหนนะคะไหว้พระหลวงพ่อพุทธชินราชเรียบร้อยแล้ว เราอยู่ห่างจากวัดพระพุทธชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะคะ เพื่อให้คนอื่นรู้ว่า ถ้ามาจังหวัดพิษณุโลก คุณจะต้องมาที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลก เราเปิดให้เข้าชมฟรีทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น จุดสังเกตง่ายๆคือ เราอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อพุทธชินราช ตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกวัดคู หรือจุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกใบใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนอยู่บนกำแพงเมือง ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวจังหวัดพิษณุโลกที่มีกำแพงเมืองและมีหมวกแบบนี้ค่ะ ถามใครใครก็รู้จักค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ